เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับใน Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับไม่ว่าจะเป็นอิโมจิอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmtth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถลงชื่อสมัครใช้นะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับหรือว่า Gmail นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmmtth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับ ขอให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นี่ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ พอเติมเงินกันเรียบร้อยนะครับก็กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับInstagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินั่นเองนะครับผู้ชมก็เริ่ม มาเลือกที่ไลค์โพสต์อิโมจิตรงนี้เลยนะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการก็จะมีหลายบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะที่เท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีความเร็วนะครับในการขึ้นนะครับของบริการที่เท่ากันนะครับเราจะมีอันสุดท้ายนี้นะครับที่ มีราคาที่ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยเนี่ยว่าจะเลือกใช้เป็นอิโมจิตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอีโมจิตัวแรกตรงนี้เลยนะครับอีโมจิหัวใจตรงนี้เลยนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้ผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับแล้วก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของโพสด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่ 50นะครับถึง 10,000นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่นะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100เลยนะครับ พอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์อีโมจิของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองเช็คกันดีๆนะในส่วนตรงลิงก์นี้ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เรากลับไปดูนะครับยอดไลค์อีโมจิของเราเนี่ยใน Facebook นะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับ หรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้ได้เลยเนี่ยก็จะมีให้เลือกติดต่อมินนะครับ2ช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยอันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นี่ครับ ต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนี่ยครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีลิงก์ตรงนี้เนี่ยให้เราสามารถกดคัดลอกตรงนี้ได้เลยเนี่ยเพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยครับ ผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำแบบถึง 5% กันด้วยนี่ครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกไปนะครับ โดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตเราตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์นะครับให้เราดูอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์อิโมจิของเราเนี่ยอยู่ที่ 48 ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์อิโมจิเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์อิโมจิของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง168ไลค์กันเลยนะครับ ก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็อาจแถมมาถึงประมาณ 20-30 ไลค์กันเลยนะครับก็อาจถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ